เดินไปถึงไหนบ้างเนี่ยตรงนี้แหละนะครับ FC อ่อนจันทร์นะครับสวัสดีครับผม เพราะฉะนั้นเราอดทนนะครับอดทนรอให้เรื่องราวนี้ มันไม่ใช่ผ่านไปง่ายๆ FC นะเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้ผ่านไปง่ายมันผ่านแต่ละอย่างเนี่ยมันมีประเด็นทั้งนั้น ผ่านไปช้าๆประเด็นเกิดขึ้นมากมาย เห็นไหม เดี๋ยวโยน ขี้ให้กันมั่งเดี๋ยวนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะครับสร้างวัฒกรรมใหม่ๆขึ้นมา ทำให้เราต้องเข้าไปดูเอ้ยมันมีเรื่องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย มันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าอยู่เฉยๆล่ะ เงียบจีรีนะเงียบสนิทเนี่ยคิดว่าจะมีไหมไม่มี แล้วเขาก็มาคงถ้าเงียบมากๆเขาคงจะไม่ได้สนใจนะเขาก็ต้องปล่อยผ่านนะ โอเคโอเคนะครับ นะ เราคงจะต้องปล่อยผ่านไปนะครับเรื่องแค่นี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ปล่อยผ่านไปอันไหนปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะครับเพราะว่า จะไป จองเวรจองกรรมกันมากมายมันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันพูดทุกวันไง ใช่ไหม จะไปห้ามปากคนมันห้ามไม่ได้ FC นะบอกตรงนะ ไปห้ามไหมมันพูดโอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันห้ามไม่ได้มันก็จะพูดเพราะอะไรก็มันเป็นช่องทางทำมาหากินของมันเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ไปทำมาหากินอย่างอื่น คนเขาเหมือนบางคนเขาก็ไม้ใกล้ฝั่งนะครับ คุณวีโวนะครับ ใช่ครับผมเขาก็เฉยๆเพราะว่าเขาไม่อยากจะไปตอบโต้แค่นั้นเอง มันพูดก็พูดให้มันพูดไปพูดไปพูดมาเดี๋ยวมันก็หยุดเองเพราะอะไร ก็ไม่มีใครตอบโต้มันอ่ะ มันพูดไปพูดมามันก็ต้องหยุด เห็นไหม เดี๋ยวนี้เขาตอบโต้ ช่างใหญ่เรามีไหมน้อยมาก FC นะเขาไม่ค่อยพูดถึงเพราะอะไรเขาไม่พูดเลยไงพอไม่พูดเลยประเด็นมันก็ไม่เกิด ลองแกออกมาเถียงลองดูดิโอ้บานบานไปอีกเนี่ย สาวความยาวความยืดออกไปอีกเนี่ยมันก็ไม่จบ ถ้าแกปล่อยให้ด่าไปสักพักด่าก็ด่าไปเอ้า มันก็จบไป เขาไม่ยุ่งเกี่ยวเลยเห็นไหมทางนี้มีปัญหามีประเด็นกันโอ้โหร้อนระอุเลยไง สี่กอร้อนระอุแต่ทางนู้นเป็นไงเย็นสบาย <laughs> เย็นสบายครับไม่สนใจ ว่าจะเกิด ดินถล่มฟ้าทลายอยู่ที่นี่ก็ตามสบายเขาว่างั้นนะไม่เกี่ยวกับเขาที่นู่นเย็นสบายเขาว่างั้นจบไหมจบ ไม่มีผลนะครับเพราะอะไรเหรอ ก็เพราะเขาไม่สนใจไง พอไม่สนใจ จะทำอะไรไปสิทำอะไรก็ไม่ได้นะตอนนี้บอกตรงนะ แก้ไขอะไรอีกล่ะต่อไปแก้ไขอะไรแก้ไขอะไรก็ไม่ได้นะไม่ได้ นี่แหละนะครับเขาเลยใช้คำมาตรการ สงบนิ่งนะครับสยบ นิ่งนะ คือ กำจัดความเคลื่อนไหวนะคุณเคลื่อนไหวเขาก็เฉยๆ นะ พอเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงถ้าเราไปตอบโต้เนี่ยโอ้โหมันไอ้พวกนี้เหมือนไฟ เอาน้ำมันไปราดแบบนั้นนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันไหม้พอมันหมดเชื้อ มันก็ค่อยมอด มันจะมอดไปเรื่อยๆค่อยๆมอดไป นี่แหละไง อุปนิสัยใจคอพวกนี้มันก็มีแค่นี้ มีแค่นี้ มันต้องการคืออะไรมันหิว <laughs> หิวอะไรหิวคอนเทนต์นั่นแหละ หลักๆของมันไม่มีอย่างอื่นนะครับ หิววิวหิวคอนเทนต์ ทำวิธีไหนก็ได้นะครับ นะ หลอก FC เข้ามาดูด้วยเหตุผลอะไรนะก็ด้วยเหตุผลที่ด่า ดราม่าคนอื่นเขานี่แหละเหตุผลของมัน แต่ถ้าคุยเรื่องทำบุญทำกุศล ทำคุณงามความดีนะ แล้วถ้ามีคนดูเป็นแสนอย่างเงี้ย มันเลิกด่าไปแล้ว <laughs> มันไม่สนใจแล้วในเมื่อถ้าพูดดีแล้วมีคนดูเยอะเนี่ยดีก็ด่าเนี่ยมันจะเลิกด่าเลยมันจะไม่เอาเลย มันจะไปหันพูดโอ้ยทำบุญอย่างงู้นทำบุญอย่างนี้นะยกยอปอปั้นกันไปเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างด่ากับพูดดีเนี่ย ด่ามันมีคนดูเยอะไงนะครับ FC ด่ามีคนดูเยอะคนสนใจเยอะ มันก็เลยด่าไง <laughs> ถ้าลองด่าแล้วไม่มีใครดูสิ มันก็ไม่ด่ามันก็ต้องไปพูดดีสิ พูดน่ารักนะครับนะเดินไปไหนก็เรียบร้อยนะครับ แบบนั้นนะ ใช่ครับผมนะ มันก็เป็นแบบนั้นไง ก็มันทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อ ตลาดมันเล็งเห็นตลาดแล้วว่าตลาดเขาต้องการแบบนี้ ใช่ไหม มันหยั่งเชิงมาแล้วว่าตลาดต้องการแบบนี้ตลาดต้องการ ความโหดร้ายรุนแรงนะครับการด่าทอกันเนี่ยตลาดชอบนะ แนวทางของตลาดชอบมันก็เลยต้องทำ มันรู้ ว่ามันเสี่ยง มันรู้ทุกอย่างนะว่าจะโดนด่ามันรู้ทุกรูปแบบโดนสาปแช่งโดนอะไรมันยอมหมดรู้หมด แต่มันจะให้มันเปลี่ยนแปลง นะให้มันเปลี่ยนแปลงไป ทางดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อตลาดมันต้องการ ถ้าทำเหมือนทำเทปออกมาแล้วไม่มีใครฟังเขาจะไปทำไหมครั้งสองครั้งสามเขาก็ไม่ทำทำขาดทุนทำไปเพื่ออะไร แต่นี่มันทำแล้วมันกำไรไง มันก็ยินดีมันทำได้ต่อเนื่องนะครับ เสี่ยงถามว่าเสี่ยงไม่เสี่ยง แต่มันทำ มันต้องทำเพราะตลาดต้องการ นะมันชัดเจนนะครับ FD เพราะหนึ่งก็คือ มันต้องการหาผลประโยชน์นั่นเอง หลักๆเนี่ยแต่ว่าผลประโยชน์เนี่ยได้ มายังไงได้มาเพราะความ ลำบากความทุกข์ยากนะครับ ทำให้ คนอื่นเขาได้รับผลกระทบ ทางด้านจิตใจนะครับหลายๆอย่าง แต่มันยอม มันไม่ได้คำนึงถึงว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน มันก็จะพูดย้ำไปย้ำไป <laughs> ย้ำไป แล้วก็ขยี้ นะแล้วก็ไม่เลือกด้วยนะว่าเพศวัย นะเพศวัย มันไม่เลือก วัยอ่อนวัยแก่นะครับ นะยังไงมันก็ไม่สนขอให้มันได้มูลี่นะคือตลาดมันต้องการ ถามว่ามันโดนด่าไหมไม่ต้องถามเรื่องโดนด่าไหมด่าก็โดนด่ากระจาย แต่มันก็ยังทนอยู่นะทุกวันเนี่ย ยังทนอยู่ เพราะอะไรมันผลประโยชน์ไงตลาดเขากำลังต้องการ <laughs> คอนเทนต์แบบนี้ตลาดต้องการ แต่ถ้าพูดดีเนี่ย พูดดีๆนะวิวเป็นแสนนี่เอา มันเลิกไปแล้วแน่ๆ 1,000,000%แล้วทุกคนก็จะหันมาพูดดี พูดดีแล้วอู่ FC เข้าไปดูกันโอ้โหคึกคักกันทีเดียวโอ้โหมันแน่นอนมันก็จะเลิกตรงนี้ทันที มันทำมันพูดง่ายว่ามันสามารถจะเปลี่ยนสีได้นะเอาง่ายๆคนพวกเนี้ยยิ่งกว่าจิ้งก่ายนะ เปลี่ยนสีตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลา อยากจะให้มันดีมันก็ดีให้ได้ ถ้าวิวมันได้นะ เอาพูดกันง่ายๆถ้าวิวไม่ได้นะ มันก็จะเปลี่ยนสีไปอีกนะเป็นสีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสีที่ สีไม่ดีสียุทธาหลอกด้วยสายตา นะ อันนี้มันหลอกด้วยด้วยหู นะครับ ใช่ไหมมันอาศัยหลอกด้วยหู ใช้หูนี่แหละฟังแล้วเฮ้ย ไอ้นี่มันว่าใครเว้ยมันด่าใครอย่างเงี้ยมันก็ต้องสงสัยกันแล้วใช่ไหม ก็เข้าไปดูมัน มันก็ได้ใจนี่มันก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ย กูด่ามาแน่นอน นะกูเล่นมันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย FC จะสงสัยว่ามันมีเรื่องอะไรกัน ยิ่งมีปัญหา นะครับ มีการด่าทอมีการฟ้องร้องโอ้โหอันนี้ มันเป็นอะไรที่อยากจะดูอยากจะ <coughs> รู้เลยว่า เรื่องราวต่อไปมันจะเป็นยังไง จะไปถึงไหน FC ดูมา2 ปีแล้ว3 ปีแล้ว มันสรุปได้บ้างไหมล่ะ ถามแค่นี้ มันเคยจบสักเรื่องไหม ถามแค่นี้แหละมันจบไหมสักเรื่องหนึ่ง แอดว่ามันก็ครึ่งๆกลางๆตลอดนะแต่ละเรื่องเนี่ยไม่จบโดยบริบูรณ์สักเรื่อง แต่เราก็สนใจนะ สนใจว่าอยากจะรู้เหตุผลว่ามันจะจบยังไงมันจะจบแบบไหนแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่จบแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่หรือ คาราคาซัง นะจบแบบคาราคาซังจบแบบ ไม่รู้จะ ต่อไปก็ไม่ได้อย่างเงี้ยต่อไม่ได้ด้วยแล้วก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวบางทีจบแบบ คาราคาซัง ไปต่อไม่ได้ไม่มีใครไปต่อเรื่องให้ด้วยแล้วมันก็ไม่มีใครต่อไอ้คนที่เล่าก็ไม่ต่อเรื่องให้ด้วย พูดคาคาค้างๆไว้ แล้วก็จบไปอย่างนั้นแหละ ทำให้เราเก็บเป็นการบ้านเอาไปคิดอีกว่าเอ้ยสรุปแล้วมันจะต่อไปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคาราคาซัง <laughs> คือไม่จบบริบูรณ์ หลายๆเรื่อง FC หลายๆเรื่องยิ่งมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยจบแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่จบแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง คือไม่กระจ่างใส นะ